เจ้าคือบ่ถ่ายลงบนหลัง
นี่ก็ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ตื่นเช้าก็เดินมา ตอนนี้ก็ประมาณจะสี่โมงเช้าแล้ว จะเปิดร้านประมาณสี่โมงเช้า อันนี้พวกนี้รถเกรดหิมะด้วยจ้ะเนี่ย รถเกรดหิมะ ยามมื้อคืนเขาทำงานยามเช้าเขาบ่ค่อยทำงานหรอก เขาเกรดแล้วแล้วนะ เกรดหิมะเสร็จแล้ว รอบๆสถานที่ทำงานนะคะ เราก็ถ่ายรอบๆสถานที่ทำงานจ้า ที่ทำงานเราก็ประมาณนี้ นี่คือร้านที่ทำงานนะคะ ร้านเป็นสปา แบบไทยๆเลย เข้าไปข้างในเขาจะเขียนภาษาไทยว่ายินดีต้อนรับ ถ้าไม่ใช่คนไทยเขาไม่รับนะคะ เขาจะรับเฉพาะคนไทยจ้า เขาจะรับเฉพาะคนไทยเป็นเป็นพนักงาน ประเทศอื่นจะทำงานนวดไม่เป็นนะคะ ถ้าประเทศอื่นมาทำงานนวดคือแอบแฝงค่ะ งานนวดจะมีเฉพาะประเทศไทยจ้ะ ต้นสังกัดมันมาจากประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย